สวัสดีครับทุกคน อ่า นะครับ วันนี้ก็มี เค อาร์ นะครับ เข้ามาหนึ่งคันนะครับผม คันนี้เป็น เค อาร์ เอส อี นะครับผม ท้ายเป็ดนะครับ อ่า รถทรงเดิมๆนะครับผม คันนี้ทรงเดิม ทรงเดิมนะครับ เครื่องซิ่งนะครับผม เครื่องซิ่งไฟ อี เจ็ด นะครับ เสื้อ หนึ่งเจ็ดสองสี่ นะครับผม อ่า เสื้อ หนึ่งเจ็ดสองสี่ ไม่ปอกนะครับ คาบูเคเหลี่ยมปาก สามสิบ นะครับผม อ่า คันนี้รับประกันนะครับ แรงแน่นอนนะครับผม อ่า รับประกันครับ แรงแน่นอนนะครับผม อ่า คันนี้เป็นโช้คหูล่างนะครับผม อ่า โช้คหูล่างนะครับ ล้อหลัง สิบแปด ล้อหน้า สิบเจ็ด นะครับผม อ่า หน้า สิบเจ็ด หลัง สิบแปด นะครับ อ่า เป็นล้อคอมดาวนะครับผม ท่อ เอส เจ อาร์ นะครับผม ท่อ เอส เจ อาร์ นะครับ ท่อเลด เอส เจ อาร์ นะครับผม อ่า ทรงเดิมๆนะครับ น็อตทองทั้งคันนะครับผม คันนี้ไล่น็อตทองนะครับผม อ่า ดูถัง ถังไม่มีตำหนินะครับผม ถังไม่มีตำหนิเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ มีวัดแบตด้วยนะครับผม อ่า ดูชุดแผงคอหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อ่า ไล่น็อตทองนะครับ โช้ค โช้คหน้าโซนิกนะครับ อ่า แปลงเป็นของโซนิกแล้วนะครับ ปั๊มนิชชินนะครับผม อ่า ดูครับประมาณนี้ครับ ทรงเดิมๆนะครับ เครื่องซิ่งนะครับผม ไฟ อี เจ็ด นะครับ รับประกันนะครับ ได้ไปแรงแน่นอนนะครับ คันนี้ขายที่ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่นถ้วนนะครับผม สามหมื่นถ้วนนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม เค อาร์ เอส อี นะครับ เดี๋ยวผมตัดฟังเสียงให้ดูนะครับโอเคนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม สามหมื่น บาทนะครับผม เอกสารครบนะครับผม คันนี้ เล่มป้ายทะเบียนชุดโอนนะครับผม โอเคครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ เค อาร์ เครื่องซิ่งไฟ อี เจ็ด นะครับผม อ่า ขอบคุณครับ